ฮันนี่แค่เกิดมาวันแรกก็ป่วนแล้ว เพราะเธอเป็นแม่มด ฮันนี่ ทายาทของอดีตแม่มดน้อยจินนี่ ที่กลายเป็นมนุษย์เต็มตัวแล้ว ใครจะคิดว่าลูกของเธอจะมีเลือดแม่มดปะปนอยู่ด้วย แถมยังเป็นแม่มดน้อยลูกครึ่งที่แสนซน จนปั่นป่วนกันไปหมด แม่มดน้อยตัวป่วนบทที่สาม ลูกเป็ดสีแดง ทั้งครูทั้งฮันนี่ตกใจ อ้าว ลูกไก่สีม่วง ไฉนกลายเป็นลูกเป็ดสีแดง แล้วครูก็ทำหน้าเหมือนโมโห สอบนะ ไม่ใช่เวลามาล้อเล่นกับครู ฮันนี่ตกใจจริงๆ หล่อนรู้ว่าสอบ ฮันนี่ตั้งใจอย่างเต็มที่ เพื่อให้ครูชมเชย และไม่ทำให้ทวดทาฮิร่าผิดหวัง เพราะก่อนจะสอบ ทวดก็ให้กำลังใจสารพัด เหลนต้องทำได้ เหลนเป็นเหลนของทวดทาฮิร่า เป็นลูกแม่มดจินนี่ที่มีสติปัญญาเฉียบแหลม พ่ออิดก็ฉลาด และเป็นคนดี ลูกไม้หล่นต้องไม่ไกลต้น ฮันนี่ตั้งใจจริงๆแล้ว คาถาก็มั่นใจ ไม่ผิด ต้องเป็นลูกไก่สีม่วงสิ ทำไม เสียงครูบ่น จะให้แก้ตัวอีกครั้ง ทำเป็นเล่นเหลวไหลจริงๆ รุ่นนี้ทำครูปวดหัว รุ่นซนกับเซียน ครูเคยสอนแม่จินนี่ของเธอมาก่อนนะ รายนั้นตั้งใจเรียนเป็นที่หนึ่งในห้อง ทำไมเราต้องเป็นที่สุดท้ายในห้อง ครูน่าจะรู้คำตอบนะ หล่อนเป็นที่โหล่เพราะอะไร เพราะหล่อนมีเลือดมนุษย์ครึ่งหนึ่ง หล่อนไม่ใช่แม่มดเต็มตัว ใช้เวทมนต์คาถาได้ไม่เต็มที่ เลือดแม่มดที่เจือจาง ก็ฮันนี่มีเลือดมนุษย์นี่คะ ครูเพิ่งนึกได้ เออ เออ ใช่ ครึ่งมนุษย์ครึ่งแม่มด แต่คาถาถ้าตั้งใจศึกษาก็สามารถเก่งได้ ครูจะยอมให้แก้ตัวอีกครั้ง เสกลูกไก่สีม่วงเดี๋ยวนี้ ฮันนี่เกือบจนปัญญา เนื่องจากมั่นใจว่าคาถานั้นถูกต้องแน่นอน ไม่ผิดเพี้ยนสักนิดเดียว หล่อนท่องคาถาอีกครั้ง อย่างมั่นใจ และแล้วก็เห็นสัตว์เปลี่ยนไป จากลูกเป็ดสีแดง เป็นลิงสีแสด แถมเจ้าลิงยังทำหน้าแยกเขี้ยวใส่ครูอีก เหมือนจะกัด ครูสะดุ้ง จะแกล้งครูใช่ไหม เหมือนกับจงใจแกล้งกันชัดๆ ฮันนี่ตกใจ เปล่าค่ะครู ฮันนี่ไม่กล้า แล้วทำไมกลายเป็นลิงจะกัดครู ฮันนี่ไม่ทราบ ไม่ทราบ อยู่ๆฮันนี่ก็นึกขึ้นได้ หล่อนน่าจะทราบ อาจเป็นซาเนียตัวแสบที่แกล้งหล่อน ต้องเป็นซาเนียแน่ๆ ซาเนียมีอิทธิฤทธิ์แข็งแกร่งกว่าหล่อนหลายเท่า ซาเนียเป็นคู่ปรับที่ชิงดีชิงเด่นกับหล่อนเป็นประจำ ตั้งแต่เล็กแล้ว ล้อเลียนว่าหล่อนเป็นครึ่งคนครึ่งแม่มด หาว่าหล่อนเป็นแม่มดประหลาดบ้าง เป็นสัตว์ประหลาดบ้าง กลั่นแกล้งหล่อนเป็นประจำ และหล่อนก็อาศัยความเจ้าเล่ห์ เอาตัวรอดเสมอ ก่อนจะสอบ หล่อนเห็นซาเนียแอบอยู่หลังต้นไม้ เห็นแววตาซาเนีย ซาเนียเล่นงานหล่อนทีเผลอ สัตว์ที่เปลี่ยนไปเพราะอิทธิฤทธิ์ของซาเนีย หล่อนจ้องไปที่ลิง จริงด้วย มีเวทมนต์อีกสายหนึ่งครอบงำอยู่ เวทมนต์ซาเนียตัวแสบ หล่อนพ่ายแพ้ซาเนียก็ตรงนี้ ตรงที่อ่อนเวทมนต์กว่า ทางนั้นเหนือกว่า ถ้าหล่อนบอกครู เดี๋ยวครูก็จะหาว่าหล่อนแก้ตัว เรื่องซาเนีย หล่อนอยากเป็นคนจัดการเอง ฮันนี่จึงกล่าวกับครูว่า ครูคะ ฮันนี่ขอพักสิบนาที อีกสิบนาทีฮันนี่จะกลับมาสอบ แล้วทำอย่างถูกต้องค่ะ ครูนั้นถึงจะเคร่งครัดอย่างไร ครูก็ยังเป็นครูที่เมตตาต่อศิษย์ตัวน้อย ที่เฝ้าสั่งสอนเรื่องคาถามานาน ยอมอนุญาต ฮันนี่ออกจากห้องสอบตามหาซาเนีย สำหรับซาเนีย หล่อนหาไม่ยากหรอก เพราะซาเนียกำลังใช้คาถาเล่นงานหล่อน เพราะฉะนั้นย่อมอยู่ไม่ไกล หล่อนพบซาเนียแล้ว ทันทีที่เห็นหน้า ซาเนียกล่าวหัวเราะเยาะว่า เป็นไง ฮันนี่ สอบตกใช่ไหมจ๊ะ จะไม่ตก ถ้าเธอไม่ช่วยฉันทำข้อสอบ ซาเนียหัวเราะ ใครช่วยเธอทำข้อสอบ ก็เธอ ฉันเปล่า ปฏิเสธหน้าตาย เสียงขึงขัง ฉันรู้นะ ว่าเป็นเวทมนต์ของเธอ ซาเนียกลับเชิดหน้า ลอยหน้าลอยตายั่ว ไหนล่ะ หลักฐาน เอาหลักฐานมาสิ มากล่าวหาเรื่องกันแบบนี้ ไม่สวยเลย ฮันนี่เม้มริมฝีปาก หลักฐาน ไม่มี เวทมนต์สลายไปแล้ว จะให้ทวดทาฮิราช่วย ทวดก็ไม่อยู่ ทวดว่าจะไปพักผ่อนที่ริมทะเลนอกโลกหลายวัน กลับมาเพื่อฟังข่าวดีจากหล่อน ฮันนี่จึงไม่อยากรบกวนทวด ให้ทวดพักผ่อนให้สบายใจ มองไปมองมาก็เห็นแอลเมนโซ ได้การละ แอลเมนโซ แอลเมนโซหลงรักหล่อน ให้เขาช่วยก็ดีนะ ถือโอกาสใช้เขาให้เป็นประโยชน์ ฮันนี่วิ่งไปหาชายหนุ่ม พลางกล่าวว่า แอลเมนโซ ช่วยฮันนี่ด้วยสิคะ เสียงหวานๆทำให้หนุ่มเต๊ะต้องหัวใจอ่อนละทวย เพราะเวลาปกติ ฮันนี่จะไม่พูดหวานๆกับเขาเลย แม่มดสาวๆ จะต้องพูดจาหวานกับเขาทุกคน ยกเว้นฮันนี่ จึงทำให้เขาสนใจหล่อน วันนี้ฮันนี่มาแปลก เริ่มต้นก็พูดหวาน มีอะไรให้สุภาพบุรุษอย่างแอลมันโซช่วยก็บอกมาเลยครับ ฮันนี่จะเข้าไปสอบ แต่ถูกซาเนียแกล้ง ป่วนจนฮันนี่ทำบททดสอบกับครูผิดพลาด ช่วยกันซาเนียให้ฮันนี่ด้วยค่ะ ซาเนียได้ยิน หล่อนกัดฟันกอดกรอด ดูสิ พูดจาเสียงอ่อนเสียงหวานกับแอลมันโซ หนุ่มในหัวใจของหล่อน แอลมันโซมองฮันนี่อย่างแสนรัก แสนภูมิใจ ได้แสดงความเป็นลูกผู้ชาย งานนี้ หล่อน ซาเนียกลายเป็นนางอิจฉาไปเลย ซาเนียบอกขึ้นว่า ซาเนียถูกใส่ร้าย แอลเมนโซกลับบอกว่า แอลเมนโซเชื่อฮันนี่ ฮันนี่ยิ้มเยาะบ้าง หล่อนคงสอบได้อย่างสบายใจแล้วฮันนี่กลับเข้าห้องรายงานตัวกับครูแม่มด ด้วยบททดสอบเดิม ต้องเนรมิตลูกไก่สีม่วง บริเวณนอกห้อง ซาเนียเจ็บใจ ต้องการแกล้งฮันนี่ แต่ถูกแอลเมนโซจับจ้อง หล่อนต้องการให้ฮันนี่สอบตก แม่มดประหลาด ฮันนี่เป็นแม่มดไม่สมบูรณ์แบบ เป็นพวกนอกคอก ซาเนียไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก พอแอลเมนโซเผลอ ซาเนียก็ร่ายคาถาล้างเวทมนต์ของฮันนี่ ซึ่งอยู่ในห้องสอบ ฮันนี่อยู่กับครู หล่อนเสกไก่สีม่วง ฮันนี่ทำสำเร็จต่อหน้าครู ครูอมยิ้ม พอใจเวทมนต์กับลูกศิษย์ครึ่งมนุษย์ แต่ในฉับพลัน เพราะซาเนียร่ายคาถาล้างเวทมนต์ของฮันนี่ ไก่สีม่วงกลายเป็นลูกหมูสีม่วง ครูเบิกตากว้าง วาย ยายฮันนี่ เธอทำอะไรของเธอ เวทมนต์เธอเพี้ยนอีกแล้ว ฮันนี่เจ็บใจ โดนซาเนียอยู่นอกห้องสอบแกล้งอีกแล้ว ทำไมแอลเมนโซไม่ช่วยหล่อนนะ ขณะคิดอยู่นั้น แอลเมนโซถึงหันมาทางซาเนีย มองหน้าก็รู้ว่าซาเนียแกล้งฮันนี่ เขารีบไล่คาถาล้างเวทมนต์ของซาเนีย ลูกหมูกลับเป็นลูกไก่ตามเดิม ฮันนี่โล่งอก ครูก็กำลังจะยิ้มอีกครั้ง แต่ซาเนียโมโห ร่ายคาถาเสกลูกไก่ให้เป็นลูกหมู แอลเมนโซก็ช่วยฮันนี่เสกกลับเป็นลูกไก่ เพราะฉะนั้นภาพที่ครูกับฮันนี่เห็นก็คือ ภาพเปลี่ยนกลับไปกลับมา ระหว่างลูกไก่กับลูกหมู เดี๋ยวก็เป็นลูกไก่ เดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นลูกหมู สลับไปมาจนครูปวดหัว เพราะแอลเมนโซกับซาเนียกำลังลองพลังกันนั่นเอง และสุดท้ายแอลเมนโซก็เป็นผู้ชนะ เพราะทวดทาฮิร่ามาช่วยทันเวลา ทวดรวมพลังกับแอลเมนโซ พลังของซาเนียสู้ไม่ได้ ในห้องสอบนั้น ขณะที่ครูกำลังปวดหัวอย่างสุดๆนั้น ลูกหมูก็กลายเป็นลูกไก่ ลูกไก่สีม่วง และเป็นอยู่เช่นนั้น นานจนครูพอใจ ฮันนี่ยิ้มกว้าง พลางกล่าวว่า ฮันนี่สอบผ่านแล้วนะคะ ครู ครูพยักหน้าอย่างเหน็ดเหนื่อย เอาล่ะ กับเธอ พอแค่นี้ล่ะ โอ้ย เป็นอะไรก็ไม่รู้กับเธอ ต้องมีปัญหาอยู่เรื่อย แสดงว่าฮันนี่สอบผ่านใช่ไหมคะ ผ่านก็ผ่าน ครูตอบแปลก ขืนไม่ให้ผ่าน ครูอาจปวดหัวมากกว่านี้ ให้ผ่านผ่านไปเสียเลย ฮันนี่กระโดดดีใจ ชโย สอบผ่านแล้ว วิ่งออกมานอกห้องสอบ พบทวดทาฮิร่ากำลังต่อว่าซาเนีย เป็นเด็กเป็นเล็ก ริมาแกล้งหลานสาวฉัน เดี๋ยวก็สาปให้เป็นลูกเต่าเสียเลย ซาเนียไม่เกรงกลัวใคร โต้กลับ ช่วยไม่ได้ ฮันนี่อยากท่องคาถาอ่อนเอง เป็นพวกแม่มดนอกคอก มีเลือดมนุษย์ ทวดทาฮิร่าปกป้องเหลนด้วยความรัก เพราะมีเลือดมนุษย์ ฮันนี่จึงเกิดมามีหน้าตาผ่องใสโสภา โดดเด่นกว่าแม่มดสาวทุกตน จนเธอเองก็อิจฉาริษยา ซาเนียเจ็บใจ เพราะทาฮิร่าพูดผูก ฮันนี่เป็นคนสวยโสภา สดใส โดดเด่นจริงๆ เพราะความเด่นนี้ หล่อนจึงเกลียดนัก ไม่ใช่แม่มดเต็มตัว ไม่ควรเรียนคาถา ต้องไล่ออกจากเมืองแม่มด ทวดทาฮิร่าแสยะปาก ฮันนี่เป็นเหลนของฉัน เป็นลูกแม่มดจินนี่ มีเลือดแม่มดของทวดและแม่ จึงมีสิทธิ์อยู่เมืองแม่มด แม่มดจินนี่ก็กลายเป็นคนไปแล้ว ร่างแม่มดแตกสลายไปแล้ว ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเมืองแม่มด ใช่ จินนี่เป็นคน แต่ฮันนี่เป็นครึ่งแม่มด พวกสัตว์ประหลาด ทาฮิร่าโกรธ มาว่าเหลนฉันเป็นสัตว์ได้ยังไง ก็จะว่า สัตว์ประหลาด ตัวประหลาด ต้องสั่งสอนกันบ้างละนะ ทวดทาฮิร่าจะตบหน้าซาเนีย สั่งสอน แต่แล้วก็มีมือมาจับมือทาฮิร่าไว้ ทาฮิร่ามองหน้าเจ้าของมือแข็งแรงนั้น ใหญ่บาบาร่า คู่ปรับของตนนั่นเอง บาบาร่ายื่นหน้าขาวๆ จมูกยาวมาถามว่า ซาเนียเป็นหลานฉัน มีสิทธิ์อะไรไม่ทราบ จะมาตบเธอ จบบทที่สามแม่มดน้อยตัวป่วนบทที่สี่ ทาฮิร่าทะเลาะกับบาบาร่า ทั้งสองเป็นแม่มดรุ่นเก่ากันแล้ว มีประสบการณ์ชีวิตยาวนาน และเป็นคู่ปรับกันตั้งแต่รุ่นสาว ชะตาชีวิตให้ซาเนียเป็นแม่มดรุ่นเดียวกับฮันนี่ เรียนเวทมนต์กันตั้งแต่เด็ก เพราะซาเนียขี้อิจฉาและช่างสงสัยจึงมีปัญหากับฮันนี่เสมอ รุ่นหลานทะเลาะกัน รุ่นใหญ่ยิ่งไปกันใหญ่ ทาฮิร่ากล่าวกับบาบาร่าอย่างไม่ชอบหน้าว่า ก็จะตบ เพราะหลานเธอมาแกล้งฮันนี่ บาบาร่าลอยหน้าลอยตา ก็แกล้งแล้วสนุก เก่งจริงก็มีวิชาแก่กล้าสิ จะได้สู้ซาเนียได้ ทาฮิร่าเจ็บใจ เรื่องวิชาเวทมนต์แก่กล้า โดยพื้นฐานสายเลือด ฮันนี่สู้ซาเนียไม่ได้เลย รวมทั้งฮันนี่เองก็ไม่ได้สนใจเรื่องเวทมนต์ ฮันนี่ไปสนใจศิลปะวิชาการในโลกมนุษย์เสียมากกว่า เรียนมหาวิทยาลัยในโลกมนุษย์ เรียนเก่ง ได้รับคำชมเชยจากครูบาอาจารย์เสมอ สู้กันอย่างนั้นไม่สมศักดิ์ศรีเลย เหมือนมวยคนละรุ่น บาบาร่าท้า งั้นเราก็มาประลองวิชากัน ได้เลย เพื่อน และแล้ว โลกแม่มดต้องปั่นป่วนอีกแล้ว การประลองของบาบาร่ากับทาฮิร่า สองแม่มดรุ่นใหญ่ที่พละกำลังมหาศาล บ้างก็เป็นพวกทาฮิร่า บ้างก็เป็นพวกบาบาร่า จับกลุ่มเชียร์กัน ศึกประลองฝีมือเกิดขึ้นอีกครั้ง เป็นครั้งที่เท่าไหร่ก็นับไม่ถ้วน ต่างร่ายคาถาให้สัตว์ประหลาดออกมาสู้กัน เริ่มจากทาฮิร่าเรียกมังกรไฟ บาบาร่าเรียกงูทะเล มังกรไฟสู้กับงูทะเล ยกแรก งูทะเลแพ้ บาบาร่าเรียกไดโนเสาร์มาสู้ ครั้งนี้มังกรไฟแพ้ ทาฮิร่าจึงร่ายเวทมนต์เรียกช้างแมมมอธมาสู้ ไดโนเสาร์แพ้ บาบาร่าเรียกนกยักษ์มาช่วยแก้มือ ช้างแมมมอธแพ้ ทาฮิร่าเรียกเต่าล้านปีมาสู้ สัตว์ประหลาดสารพัดชนิด ต่อสู้อย่างดุเดือด ผลัดกันแพ้ ผลัดกันชนะ จนทั้งสองอ่อนแรง หอบเหนื่อย และหยุดต่อสู้ เป็นเช่นนี้ทุกครั้ง ซาเนียประคองยายบาบาร่ากลับที่พัก ฮันนี่ประคองทวดทาฮิร่ากลับบ้านคอนโดที่โลกมนุษย์ ทาฮิร่าใช้พลังไปเยอะ จึงหอบเหนื่อยอยู่บนเก้าอี้โซฟา ฮันนี่รินน้ำเย็นมาให้ทวด ทวดคะ ดื่มน้ำก่อนค่ะ เออเออ ขอบใจ ขอบใจ พูดไปหอบไป หรือทวดจะแก่เสียแล้ว ฮันนี่รีบบอกว่า คำว่าแก่ห้ามพูดค่ะ เป็นคำหยาบไม่ใช่หรือคะ ทวดเคยบอกกับฮันนี่ ห้ามใช้คำนี้กับทวดเด็ดขาด เออ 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 ใช่ ฉันไม่แก่สักหน่อย ทวดยังไม่แก่สักหน่อยนะ ทวดใช้พลังไปมากเท่านั้นเองค่ะ ยายบาบาร่ามันเก่งจริงๆ ทวดก็เก่งค่ะ สู้กันมานานแล้ว ฝีมือสูสี ทวดพึมพำ ทวดบอกกับฮันนี่ว่าจะไปพักผ่อนชายทะเล แล้วทำไมอยู่ๆก็กลับมาล่ะคะ เออ ไปแล้วล่ะ แต่สังหรณ์ใจ วันนี้เหลนสอบ ส่งเหลนเข้าห้องสอบแล้ว ทวดก็จะไปแล้วล่ะ แต่ไม่สบายใจเลย จึงย้อนกลับมา กลัวเจ้าซาเนียจะแกล้งเหลน แล้วก็มาเจอจริงๆ ทวดเลยอดพักผ่อนชายทะเลเลย ไม่เป็นไร ฮันนี่มีแอลเมนโซคอยช่วยอยู่แล้วล่ะค่ะ พูดถึงแอลเมนโซ ทาฮิร่ามีแววตาแจ่มใส นั่นนั่นนั่นเลยล่ะ รูปหล่อแอลเมนโซของทวด หล่อค่ะ แต่เตะไปหน่อย แอลเมนโซเหมาะกับเหลนมาก เป็นพ่อมดหนุ่มมีอนาคตไกล ทวดเล็งไว้แล้ว ฮันนี่เบ้ปาก อย่าเพิ่งจับคู่ให้ฮันนี่ได้ไหมคะ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ ต้องจับจอง ใครๆก็อยากจับแอลเมนโซ ดูยายซาเนียสิ ส่งสายตาหวานให้แอลเมนโซเป็นประจำ ยายบาบาร่าเที่ยวคุยว่าอนาคตแมนโซจะมาเป็นหลานเขยของแก ไม่มีวันเสียละ แอลเมนโซชอบเหลนฮันนี่ของทวดต่างหาก แต่ฮันนี่ไม่ชอบเขา ตายแล้ว ไม่ชอบสุดหล่อแอลเมนโซ แล้วจะไปชอบใคร ทาฮิร่าถามออกไปแล้ว ก็ตกใจ เมื่อคิดถึงเพื่อนชายของเหลน โลกแม่มดก็มีแอลเมนโซ โลกมนุษย์ก็มีวีกิจ ฮันนี่มีเพื่อนสนิทเพียงสองคนในโลกมนุษย์ ชื่อวีกิจกับอรดา เป็นเพื่อนเรียนมหาวิทยาลัยด้วยกัน ฮันนี่สนิทกับวีกิจที่สุด ถือเป็นเพื่อนคนแรก เพราะฮันนี่สามารถสัมผัสด้วยใจว่าวีกิจเป็นคนดี แต่ยากจน วีกิจเป็นเด็กกำพร้าตัวคนเดียว อาศัยข้าววัด ถือเป็นเด็กวัดที่หลวงลุงชุบเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก เนื่องจากขยันขันแข็งและเฉลียวฉลาด จึงเรียนหนังสือได้ทุนเสมอมา เรียนระดับมหาวิทยาลัย มีคะแนนที่เป็นเลิศ ประกอบกับนิสัยดี ฮันนี่จึงสนิทสนมด้วย กับเพื่อนคนอื่นๆ แค่คบฉาบฉวย ฮันนี่เด่น สวย สาวๆจึงไม่อยากคบฮันนี่ เพราะถูกหล่อนกลบรัศมีเสียหมด มีอรดาอีกคนเพิ่งมาสนิทภายหลัง อรดาเป็นคุณหนูบอบบาง น่ารัก อ่อนหวาน เรียนไม่เก่งนัก จึงต้องอาศัยฮันนี่กับวีกิจช่วยติววิชาให้ ทาฮิร่าคิดถึงวีกิจ คนแรกและคนเดียว จึงโพล่งถามเหลนว่า เหลนคงไม่ได้หลงรักมนุษย์ที่ชื่อวีกิจหรอกนะ ฮันนี่ขำทวด ทำไมคะ ฮันนี่จะรักมนุษย์ไม่ได้หรือคะ ไม่ได้ ไม่ได้ ทวดลากเสียงยาว ทำตาโตเท่าไข่ห่าน ถึงเพิ่งจะสู้กับบาบาร่า และเหน็ดเหนื่อยจากการใช้พลังมหาศาล พอพูดถึงเรื่องนี้ ทวดก็ยังมีแรงพูดเสียงดัง ทาฮิร่ากลัวเหลือเกิน เข็ดแล้วกับการสูญเสียหลานไปคน จินนี่ แม่ของฮันนี่ จินนี่ หลานรักของยาย ชะตาชีวิตทำให้ต้องผูกพันกับมนุษย์ ทำให้มีดวงต้องไปอยู่กับมนุษย์ มีแม่มดจำนวนน้อยนิดที่มีชะตาแบบจินนี่ กับพ่อของฮันนี่ที่ชื่ออิด มีวาสนาผูกพันกันมาหลายภพหลายชาติ อิดทำดี ยายจึงมอบตะเกียงแก้วเป็นของขวัญ เท่ากับมอบหลานสาวจินนี่ ให้คอยปฏิบัติดูแลเจ้านาย และแล้วแม่มดก็รักกับคนธรรมดา จินนี่รักมากจนเสียสละชีวิตปกป้องน้องชายของอิด จนร่างกายแม่มดแตกสลายไป ด้วยผลแห่งกรรมดี จินนี่เกิดใหม่ในร่างมนุษย์ และกลายเป็นคน หมดอิทธิฤทธิ์เวทมนต์แห่งแม่มด ทาฮิร่าเคยสูญเสียแล้ว จินนี่กับอิดคงจะอยู่คู่กันอย่างมีความสุข และมีอายุขัยของมนุษย์ สักวันต้องตายจาก ทาฮิร่าเสียดาย จินนี่เลือกความรัก แม้ชีวิตมนุษย์จะสั้นกว่าแม่มด แต่แล้วความหวังของทาฮิร่ายังไม่หมดไป เมื่อต้องสูญเสียหลานให้กับอิด แต่จินนี่มีลูก และให้ลูกสาวแสนน่ารัก ฮันนี่ แปลกประหลาดนัก จินนี่กับอิดเป็นคนปกติ ลูกกลับมีเลือดแม่มดแฝง ทาฮิร่าจึงได้ฮันนี่มาแทน จินนี่กับอิดหมดสิทธิ์จะเลี้ยงลูก ด้วยกฎของแม่มด กฎเหล็ก คนธรรมดาเลี้ยงลูกแม่มดไม่ได้ เด็กจะตาย เป็นเหตุผลที่ทำให้อิดกับจินนี่ต้องจากลูกสาวไปไกลถึงต่างแดน เพื่อปกป้องชีวิตลูก ทาฮิร่าเลี้ยงฮันนี่ด้วยความรัก ฮันนี่เติบโตมาอย่างไม่ขาดความอบอุ่น เมื่อคิดถึงแม่ หล่อนจะโทรคุยกับแม่ เพียงแต่อย่าพบกัน พบกันอาจจะบั่นทอนชีวิตแม่มดตัวน้อย ที่พลังมีอยู่จำกัด และผสมสายเลือด ยังนับว่าฮันนี่เป็นเด็กดวงแข็ง ซึ่งปกติถ้าแม่มดแต่งงานกับมนุษย์ไม่อาจมีทายาทได้ ลูกที่เกิดมาจะอายุสั้น และตายตั้งแต่เป็นเด็ก ฮันนี่ดวงแข็งจริงๆ ฮันนี่จึงเป็นแม่มดที่โลกแม่มดต่างสนใจในตัวหล่อน เป็นกรณีที่ถือว่าแปลกและน่าศึกษา ทาฮิร่าปกป้องฮันนี่ อยากให้ฮันนี่เป็นแม่มดอย่างสมบูรณ์แบบ แต่งงานกับพ่อมด ทาฮิร่าจะไม่ยอมให้ฮันนี่รักกับมนุษย์อีก แล้วถ้าฮันนี่รักวีกิจล่ะคะ สาวน้อยถาม ทาฮิร่าจับหัวใจตัวเอง โอ้ย อย่าให้ทวดต้องหัวใจวายตาย อย่าให้ทวดต้องหัวใจวายตาย แหม ฮันนี่พูดเล่นค่ะ ข่อยยังชั่ว ฮันนี่รักวีกิจแบบเพื่อน เขาเป็นคนที่ฮันนี่ไว้ใจได้ เป็นคนดีมาก ทวดพยักหน้า ก็ใช่ จิตใจขาวสะอาด ทวดอ่านใจเขามาแล้ว ถึงได้ให้พวกเจ้าคบกัน คนดี ทำไมชีวิตเขาถึงเศร้านะคะ ทวด เกิดมายากจน พ่อแม่ตายหมด ต้องอาศัยวัดอยู่ มันเป็นกรรมของคนเกิดเป็นมนุษย์ ฮันนี่สงสารเขาจัง อย่าไปรักเขาล่ะ ทวดเน้น สงสารเท่านั้นค่ะ และเห็นใจเพราะเขาแอบหลงรักยายดา ลูกมหาเศรษฐี ทาฮิราเบ้ปาก เด็กวัดแอบหลงรักลูกสาวมหาเศรษฐี นิยายน้ำเน่าในโลกมนุษย์แท้ๆ ทวดช่วยหน่อยสิคะ ให้พวกเขาสมหวัง อุ้ย ทวดไม่เล่นด้วยหรอก แค่คุมเหลนแสนซนคนนี้คนเดียว ก็แทบแย่แล้ว ฮันนี่สอบผ่านแล้ว ทวดจะให้อะไรเป็นของขวัญล่ะคะ หล่อนร้องทวงรางวัล เปลี่ยนเรื่องกระทันหัน ตามอารมณ์ของสาวน้อย ทวดหัวเราะ ก็เกือบสอบไม่ผ่านนี่นา ยายซานี้มันตัวแสบจริงๆ ถ้าทวดกลับมาไม่ทัน เหลนสอบตกแน่ แต่ฮันนี่ท่องคาถาถูกต้อง ทวดต้องให้รางวัล ก็ได้ เอาไม้กวาดใหม่ก็แล้วกันนะ ของเก่ามันเก่ามากแล้วนี่ เอารางวัลเป็นไม้กวาดขี่ไปซนได้ แต่อย่าไปแกล้งคุณปัญญากับคุณเรนูอีกล่ะ รางวัลดีกว่านี้ก็ไม่ได้ ฮันนี่โอด ไม่ได้ไม่ได้ เวทมนต์เราอ่อนเหลือเกิน สู้ซาเนียไม่ได้เลย คอยดูสิ ทวดจะพยายามให้เวทมนต์ของเจ้าเก่งกว่าซาเนีย ฮันนี่โคลงศีรษะ เป็นไปไม่ได้เลยค่ะทวด อย่าลืมว่าฮันนี่มีเลือดมนุษย์ครึ่งหนึ่งของพ่ออิด ทาฮิราพยักหน้า มันต้องมีทาง ต้องมีทาง ต้องมีสิ ต้องมีทาง ต้องมี ต้องเสริมพลัง และมีอยู่ทางเดียว เสริมด้วยยาเม็ดวิเศษ เป็นสูตรลับของตระกูลเวลาย สองพี่น้อง เวไลกับแอลเมนโซ เป็นผู้สืบทอดการปรุงยาวิเศษที่เรียกว่า ไข่มุกเวท หนึ่งเม็ดต้องใช้เวลาปรุงหลายพันปี ชั่วชีวิตปรุงได้เพียงครั้งเดียว ไข่มุกเวทนี้ รู้กันว่าคนตายยังกินแล้วฟื้น แม่มดกินแล้วจะเพิ่มพลังอำนาจ เวไลกำลังปรุงอยู่ ปรุงไว้เพื่อจะทานเองจบบทที่สี่